สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงนำเอาพระสมเด็จยุคปลายมาให้ชมกันนะครับ พระสมเด็จองค์นี้มีความงดงาม กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ ด้านหลัง มีร่องรอยของการ ประทับเหมือนจะกดด้วยนิ้วหัวแม่มือนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการจงใจทำขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่าสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นพระของตระกูลนี้ เป็นผู้ที่รับผิดชอบในการกดพิมพ์พระ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จยุคปลาย มีการสร้างเป็นจำนวนมากเป็นล้านล้านองค์นะฮะ ดังนั้นจึงมีขุนน้ำขุนนาง ตระกูลต่างๆนะฮะซึ่งล้วนแต่มีข้าทาสบริวารก็มาช่วยกันกดพิมพ์พระ ให้กับสมเด็จพุทธจารย์โต แล้วก็ตามพระประสงค์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ เราจะเห็นพระยุคปลายหลังจะมีหลายแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลังเปลือกไม้ หลังล่องสวน สิ่งเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เกิดจากการทำสัญลักษณ์ ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ว่าพระสมเด็จ ที่มีหลังแบบนี้ น่าจะเป็นของตระกูลใดสร้างนะครับ องค์นี้ มวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแรง บ่งบอกว่าเป็นพระที่น่าจะสร้างในวาระพิเศษนะครับ ฐานสิงเล็กคมชัดนะฮะแล้วก็สูง เนื่องจากกดพิมพ์ได้ลึก อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะฮะ ฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ หัวฐานด้านขวาตัดเฉียงนะฮะ องค์นี้พระกันมีข้างเดียวนะฮะก็เป็นพิมพ์ของพระยุคปลาย พระเกศทะลุซุ้มออกไป การนั่งจะเห็นพระบาทเห็นพระชงเป็นสัตว์ขึ้นมา มาดูขอบนะฮะ ขอบก็เห็นรอยปีรอยแยกนะแล้วก็ มีปูนงอกขึ้นมา ซ่อมแซม นอกจากนั้นเราจะเห็น มวลสารที่เป็นเม็ดโตๆอย่างเช่นเม็ดตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนน่าจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะแต่เวลาตัดขอบปลายมีดปลายตอกก็มาโดนเม็ดมวลสารแล้วก็ทำให้สไลด์ลงมานะครับ ด้านในองค์พระนะฮะ พระเกศเหมือนจะพาดซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์เป็นรูปผลมะตูม พระศอหรือลำคอเห็นชัดเจนนะฮะพระอุระนูนเด่นสวย วงแขนบางงดงามนะฮะเห็นรูปพระบาทตรงนี้ชัดเจน ฐานสิงเล็กคม ฐานล่างมีการยุบตัวเป็นแนวยาว ขอบด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีรอยปริรอยแยกมีเม็ดมวลสาร ด้านใน เราเห็นประกันตรงนี้นะฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นเส้นชายจีวรตรงนี้ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระเกศก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป ฐานสิงห์สูงนะฮะเล็กงดงาม ฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัว มาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ รูปนี้เป็นรูปของ พื้นผิว พระด้านหลังนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ผิวดูแข็งแกร่ง แล้วก็ ลักษณะตกผลึกเหมือนหินอ่อน เราเห็นมวลสารสีแดงสีเหลืองเห็นพวกกลุ่มของเหล็ก และเห็นจุดสีขาวของผงพุทธคุณจุดสีดำของถ่านของว่าน เห็นลักที่ยังหลุดไม่หมดงดงามมาก รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ซูมเข้าไปใกล้เพื่อให้เห็น ผลึกของแคนไซต์เห็น เนื้อหาที่มีความงดงาม มีมวลสารฝังอยู่ข้างใน มีก้อนเหล็กอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นก้อนเหล็กนะครับแล้วก็ยังเห็นจุดดำจุดแดง บริเวณพื้นคูหานะฮะ เห็นเส้นลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด เห็นดินกำแพงเห็นก้อนเหล็กเห็นจุดสีขาวของผงพุทธคุณ รูปนี้ก็มีก้อนเหล็กมีเศษลักมีดินกำแพง พระพักตร์นะฮะมีก้อนเหล็กฝังอยู่2 เม็ดเห็นชัดเจน เห็นร่องรอยของการแตกเก่า พระอุระนะฮะเห็นดินสีฟ้าเห็นก้อนเหล็ก เห็นรอยแตกเก่าเห็นจุดดำ ซอกแขนนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาเห็นชัดเจน พื้นผิวมีเส้นแตก มีเส้นลักฝังติด รอยแตกแบบนี้นะฮะเป็นรอยแตกเก่าสังเกตดูสีนะฮะ จะสีจาง ตรงนี้เป็นดินกำแพงตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็กตรงนี้ก็ดินกำแพง แล้วก็ยังเห็นจุดดำจุดแดง เส้นซุ้มนะฮะงดงามมากรอบๆบริเวณก็มีมวลสารมีปูนงอกขึ้นมานะครับ พระสีแบบนี้นะฮะ การดูปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะมองยากนะฮะเพราะว่าเนื้อพระออกเป็นสีขาวนวลสีขาวงาช้าง ฐานที่สองกับ ฐานสิงห์นะฮะ เนื้อหางดงามมาก มีมวลสาร มีดินกำแพง มีเศษลัก รูปนี้เป็นรูปเข่าขวานะฮะ ตรงนี้เป็นรูปพระบาท เราก็เห็นมวลสารทั่วไปเช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นเข่าซ้ายนะครับ เราเห็นเส้นชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อหาตกผลึกเหมือนหินอ่อนนะฮะ พระอุระก็งดงาม ซอกแขนเราเห็นร่องรอยของการ งอกของปูน ร่องรอยของความเก่านะครับ มวลสารปรากฏอยู่บนพระอุระไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กแล้วก็ดินสีฟ้า พระเกศทะลุซุ้มออกไป พระพักตร์งดงามนะฮะ มีรอยแตกเก่า มีเหล็ก ติดอยู่2เม็ด นอกนั้นก็พวกว่าน พวกถ่าน พวกลัก แล้วก็มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณ เรามาดู ภาพเคลื่อนไหวจากกล้องกำลังขยายสูงนะครับ อันนี้ ซูมเข้าไปตรงพื้นคูหานะครับ สังเกตดูเส้นลักเก่านะครับ ฝังอยู่ในเนื้อ ธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยต้องมีรอยแตกนะครับ เมื่อมีการแตกก็จะมีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม ส่วนลักที่ลงไว้เมื่อหลุดออกไปนะฮะ เศษลักที่ฝังอยู่ในรอยแตกแบบนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ เส้นไหนที่เป็นลักษณะสีจางๆอ่อนๆก็ถือว่าแตกมานานแล้วนะฮะ เส้นไหนที่มีสีเข้ม ก็ถือว่าเพิ่งแตก จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณผงสมเด็จเต็มไปหมดนะครับ เรายังเห็นพวกหินสีซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เห็นจุดดำจุดแดง เศษลักเก่า ดินกำแพง นี่ก็ดินกำแพงนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ เมื่อเราจะดูในส่วนที่สูงก็ต้อง ดึงภาพขึ้นมา เนื้อหานะมีการเปลี่ยนแปลงในกายภาพนะฮะ มีการเซตตัว ลักษณะแบบนี้ เป็นการเซตตัวของเนื้อพระนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค เม็ดเหล็กก็มีกระจายทั่วทั้งองค์นะครับ นี่คือการเซตตัวของเนื้อพระนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ ผิวจะไม่เรียบมีนูนมีปูด ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ เนื้อเหมือนหินอ่อน เมื่อซูมเข้ามาใกล้ๆก็เห็นสี แวววาวของผลึกแคลไซต์ ด้านในเนื้อพระก็มีมวลสารซ่อนอยู่ บางคนเจอพระแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระแท้นะฮะเนื่องจากหลังพระ มี ลักษณะของการกดด้วยนิ้วมือนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนมีการเผยแพร่ความรู้โดยการทำหนังสือ โดยเอาพระไม่กี่องค์ที่อยู่ในกำมือของเซียน มาลงหนังสือชี้ตำหนิติ่งเซียนนะครับ แม้กระทั่งพระลงรักปิดทองนะฮะ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นพระแท้นะครับ เขี่ยทิ้งไม่เอานะฮะ ทั้งที่พระที่ลงรักปิดทองนี่เป็นพระที่ ทำสำหรับ ขุนน้ำขุนนางนะฮะทำสำหรับจำหน่ายนะครับ เรามาดู ด้านหลังนะฮะเพื่อที่จะ หยดน้ำยาเช็คอิวแคนไซต์ ด้านหลังก็คล้ายๆกับด้านหน้านะฮะ เนื้อหาเป็นผลึกงดงาม มวลสารก็ทั่วทั้งองค์ ยิ่งดูใกล้ๆนะฮะ ก็ รู้สึกว่าเนื้อหามีชีวิตชีวา มีความหนึบนุ่มนะครับ ซึ่งพระสมเด็จที่แท้เท่านั้นนะฮะที่จะมีลักษณะแบบนี้ ถ้าองค์ไหนดูแล้ว เนื้อหากระด้างนะฮะ ก็ต้องพิจารณาให้ถ้วนทีนะครับ หยดน้ำยาเช็คอิวแคนไซต์ลงไปนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปไหน บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุนะครับ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นงดงามนะครับ เมื่อเราเช็คน้ำยาจนพอใจแล้วนะฮะก็ต้องรีบเช็ดนะครับ เพราะว่าทิ้งไม่นาน ผิวพระจะโดนน้ำยากัดนะครับ องค์นี้เรายังไม่ได้เจอทองคำเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นเศษลักเก่านะครับ ที่เจอมากที่สุดก็คือเหล็กนะฮะ แล้วก็จุดสีขาวของผงสมเด็จของผงพระพุทธคุณ เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะ ดินสีเหลือง จุดดำ ตรงนี้เป็นช่วงของลำแขนนะฮะ หัวไหล่ซ้าย ซอกแขน ร่องรอยของลักเก่านะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ในส่วนที่ลาดเอียงตรงสีข้างตรงนี้นะฮะ เราจะเห็น ปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ไม่มีขาด เป็นพระที่มีความงดงาม ขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใครนะครับ เป็นพระสมเด็จยุคปลายซึ่งมีพระกันข้างเดียวตรงนี้นะครับ ดูจากมวลสารแล้ว พระพุทธคุณก็สุดยอดนะฮะครบเครื่อง โดยเฉพาะเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอาวุธนะฮะ โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ